สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิ๊บอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Makhamkoo Crochet and DIY นะคะ และวันนี้นะคะกิ๊บก็จะพาเพื่อนๆมาถักอันนี้นะคะ จะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ เอาไว้ตกแต่งบ้านกันนะคะ มาค่ะ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สองเส้นแล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์เจ็ดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะคล้องไหมเป็นวงกลม แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นโซ่หนึ่งโซ่เพื่อล็อกไหมไว้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราจะถักขึ้นแบบก้นหอยนะคะ แถวที่หนึ่งเราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด หก x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x นะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะดึงตรงนี้ ให้ตึงแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไหมพรมนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ มาคั่นไว้แบบนี้ ต่อมานะคะ แถวที่สองเราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้นะคะ แถวที่สองเราจะถัก V นะคะ ทั้งหมด หก V นะคะ จะได้ทั้งหมด สิบสอง หลักนะคะ การถัก V ก็คือการถัก x สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่ง แล้วก็ สอง x แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น หนึ่ง V นะคะ สอง V สาม V สี่ V ห้า V แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ หก V ต่อมานะคะ แถวที่สามนะคะ เราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ แถวที่สามเราจะถัก เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมดหกชุดจะได้ทั้งหมดสิบแปดหลัก หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่ง วี ต่อมาแถวที่สี่เราจะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้นะคะ แถวที่สี่เราจะถัก สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมดหกชุด จะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่หลักนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่ง วี อันนี้หนึ่งชุดนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่ง วี นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่ห้าเราก็จะนำไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้นะคะ แถวที่ห้านะคะ เราก็จะถัก x นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ x นะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลัก แต่ว่าครั้งนี้นะคะ เราจะเกี่ยวแค่ไหมด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ สองเส้นบน แบบนี้ หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x แปด x เก้า x สิบ x สิบเอ็ด x สิบสอง x สิบสาม x สิบสี่ x สิบห้า x สิบหก x สิบเจ็ด x สิบแปด x สิบเก้า x ยี่สิบ x ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไหมพรมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ ต่อมานะคะ แถวที่หก เราจะถัก สอง เอ็กซ์ วี ทั้งหมด แปด ชุดนะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสอง หลักนะคะ อันนี้เราจะถักแบบธรรมดานะคะ คือถักสองเส้นแบบธรรมดา แบบคู่แบบนี้เลย ถักแบบเดิมเลยนะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง x นะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสอง หลักนะคะ เราก็นำไหมพรมสีหนึ่งมาคั่นไว้ด้วยนะคะ หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x แปด x ต่อมาแถวที่แปดเราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง x นะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบสอง หลัก เราจะถักเหมือนกับแถวที่เจ็ดเลยนะคะ หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x แปด x ต่อมานะคะ เราก็จะมาเก็บไหมพรมตรงนี้กันนะคะ ตรงก้นแถวที่เก้านะคะ แถวที่เก้าเราจะถัก สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ ทั้งหมด แปด ชุดนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ แล้วก็ใช้ไหมพรมอีกสีหนึ่งแบบนี้มาคั่นไว้ หนึ่ง x สอง x แล้วก็ หนึ่ง เอ หนึ่ง x สอง x แล้วก็หนึ่ง a หนึ่ง x สอง x แล้วก็หนึ่ง a ต่อมานะคะ แถวสุดท้ายนะคะ แถวที่สิบ เราจะถัก x นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ x นะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ x ห้า x หก x เจ็ด x นี่นะคะ เมื่อเราถักครบแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงปลายไหมไว้แบบนี้ เราจะเหลือปลายไหมเอาไว้นิดหนึ่งต่อมานะคะ เราก็จะนำกระดาษลังนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้กิ๊บตัดมาจากกล่องพัสดุนะคะ เราก็จะนำก้นกระเป๋านะคะ ทาบลงไป แบบนี้ แล้วเราก็วาดดินสอขีดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะนำมาใส่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นรูปทรงกระเป๋าแบบนี้ต่อมานะคะ เราก็จะนำอันนี้นะคะ จะเป็นใยโพลีเอสเตอร์นะคะ เราจะใส่เข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ม้วนแบบนี้ แล้วก็ยัดลงไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาทำฐานนะคะ เพื่อปิดตรงนี้กันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟหรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปคุยกันได้ที่แฟนเพจของกิฟนะคะเดี๋ยวกิฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ